ฮัสใจไล่หูแล้วนะผู้บ่าวแล้วเขาเท บางใจเขาก็เกลียดบางคนดอกเตเล สีจะใจพังเพเทเราลงคอ ละมาวันนี้เขาเอินสตรีขี้เมา สะสร้างก็มาเงิดเขาเราเฮาก็ซื้อกินเอง 120,000สุราหรือ285เฮายกเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลงไปสอดอยู่หน้าเวทีหมอลำ เวรกรรมไผนอสิได้อีหลาไปเป็นภรรยาลูกลำผู้ขาให้งามเมา บ่มักได้บ่แต่ฮักก็ดอถึงสิขี้เหล้ามักให้โลดถึงข้อยสิเมาแต่ข้อยบ่เคยหลายใจ ฮู้ โอ้ยเศร้า นี่ก็เอิ้นสตรีขี้เมาก็สร้างเถาะมาเงิดเขาเราเฮาก็ซื้อกินเอง 120,000สุราหรือ285เฮายกเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลงไปสอดอยู่หน้าเวทีหมอลำ เวรกรรมไผนอสิได้อีหลาไปเป็นภรรยาลูกหลังผู้ขาให้งามเมา บ่มักแต่บ่ตาฮักก็ดอถึงสิขี้เหล้ามักให้โลดถึงข้อยสิเมาแต่ข้อยบ่เคยหลายใจ มักแต่บ่ตาฮักก็ดอถึงสิขี้เหล้ามักให้โลดถึงข้อยสิเมาแต่ข้อยบ่เคยหลายใจ ยังบ่จบ ยังบ่จบ เป็นโอสิได้อีหลาไปเป็นภรรยาลูกหลังผู้ขาให้งามเมา บ่มักแต่บ่ตาฮักกะดอถึงขี้เหล้ามักให้โลดถึงข้อยสิเมาแต่ข้อยบ่เคยหลายใจ ได้บ่บ่มักแต่บ่ถึงสีสิเข้าเหล้าก็ให้โลดถึงข้อยสิเมาแต่ข้อยบ่เคยหลายใจ สวัสดีค่ะคุณครู